ของอะ
อ้าว
โอ้โห
อ้าวอ้าวอ้าว
หนึ่งสอง ต่อยหน้า ต่อยหน้าฟาดหลังบล็อก ดูนัดใน นอก ใน ทางเขน พุ่งหาแทง เข็มขัด ตัน ต่อยหน้า ต่อยหน้าฟาดหลังบล็อก โดนัทนอก ใน นอก ถูกพิเศษ โล่ กางเขน พุ่งหาแทง เข็มขัด สตัน หนึ่งสอง ต่อยหน้า ต่อยหน้าฟาดหลังบล็อก
เฮ้ยวอล์กเผลอวอล์กไป
โดนัทใน
ดูแลตัวเองนะไผ่
นอก ใน
เก้าสิบนะ
เข้ากลาง มาร์ค ปั่น ลูกข่าง มาร์คบอล มาร์คเสา ต่อยหน้า ต่อยหน้าฟาดหลังบล็อก
เอาพีไม่วอ
โดนัทในโล่
ไม่มีกูออกวอล์กไปแล้ว
นอก
อ๋อ
ใน เข็มขัด
ใครรับใครรับ
น็อกดาวน์ พ่นไฟหนึ่ง สองสาม สี่
มาร์คไก่สามคนค่ะ
เตรียมฟอส ฟอส มาร์ค ปั่น ลูกข่าง มาร์คบอล มาร์คเสา ต่อยหน้า ต่อยหน้าฟาดหลังบล็อก โดนัทนอกโล่
นอกก่อน
ใน
ใน นอก
ไม่จะมีอยู่เป็นครบวะอ๋อ น็อกดาวน์
โอ้ยโดนลูกข่างมั้ย
พ่นไฟ หนึ่งสอง สาม
จำเม็ด
ประจำเม็ดเตรียมฟอส ฟอส
โดน
รอรับบัฟ ฟาดหน้าหนึ่งสอง ต่อยหน้า ต่อยหน้าฟาดหลัง บล็อก โดนัทนอก ใน นอก ทางเขนหลบเอง พุ่งหาแท้ง เตรียมขัด สตัน ฟาดหน้าหนึ่งสอง ต่อยหน้า ต่อยหน้าฟาดหลังบล็อก โดนัทใน นอก ใน ลูปพิเศษ โล่
หกห้านะ
ที่ว่าแมว
มาร์กนะ มาร์กนะหกห้าเข้ากลาง
โอ้บูบับพอดีเลย
ยิง
แหม
ทันไหมเนี่ยกู
ได้ไหม
ได้
ปั่นลูกคาง
แช่แลบ
มาร์กบอล มาร์กเสา ต่อยหน้า ต่อยหน้าฟาดหลังบล็อก โดนัทนอกโล่ ใน โอ้ไม่ครบอีกแล้วว่ะนอก เตรียมขัด
รับรับ
สตัน ทำไมโล่อยู่ไม่ครบสักทีอ่ะ
ของพี่เปล่ามันยังไม่โดน damage อ่ะ
สอง
ไผ่ไผ่หลบระวังเดือดเครื่องปั่นโอเค
ทีขอเลือดหน่อยนะรอบนี้ มาร์คไกลไปหน่อย
เตรียมฟอส
หลบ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 
ฟอส
กุลาหลบ
ฟอส มาร์คเสา ต่อยหน้า ต่อยหน้าฟาดหลังบล็อก
ไปเดินชนตรงทำหลุมนะ
นอก โล่ใน นอก
ได้ไหมอ่ะขอได้
เตรียมขัด น็อกดาวน์ พ่นไฟ หนึ่ง
มันถึงนี่เลย
สอง สาม สี่ ห้า
จำเม็ดนะ
หก ประจำเม็ดเตรียมฟอส ฟอสรอรับบัฟ ฟาดหน้าหนึ่งสอง ต่อยหน้า ต่อยหน้าฟาดหลังบล็อก โดนัท นอก ใน นอก ทางเขนหลบเอง พุ่งหาแทง เตรียมกัด น็อกดาวน์ ฟาดหน้าหนึ่งสอง ต่อยหน้า ต่อยหน้าฟาดหลัง
ไม่มีวอล์กนะ
บล็อก โดนัทนอก ใน นอก
โอ้
พิเศษ
โอ้โห
โล่
โอ้โห ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
กางเขน
สามเจ็ด ฟอส
อืม
พุ่งหาแทง
สามหกสามหก
เตรียมขัด น็อกเอ้ยสตัน
ไม่แปลงร่างละ
หนึ่งสอง ต่อยหน้า
สามห้า
ต่อยหน้าฟาดหลังบล็อกแล้วก็มาร์
ด้านหลังเทมาร์ค มาร์ค
กินยานะกินยา
ปั่น ลูกคาง
กินยา
ปั่น ลูกคาง มาร์คบอล มาร์คเสา ต่อยหน้า ต่อยหน้าฟาดหลังบล็อก
พี่ตีสิบนาฬิกานะ
โดนัทนอกโลก
โอเค
ใน นอก
โอเคไปครับ
เตรียมขัด สตัน
เต็มบังนะ เอาเอาแล้ว
พ่นไฟ หนึ่งสอง สาม
โอเคอยู่ครบ
สี่
พี่ตี
เสาลงตรงไหน
ฟอส
เสาลงสิบเสาลงสิบฟอส
เสาลงสิบ ไม่เป็นไร
ระวังเลเซอร์นะ
สิบนะทุกคน
ไกลมากเลยพี่ตี
เดี๋ยวอยู่เดี๋ยวอยู่ตรงเส้นนั้น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปพี่ตีไป
มัดเสา
ชื่อโตะชื่อโตะ
ต่อยหน้า ต่อยหน้าฟาดหลังบล็อกใจเย็นๆอย่าทำให้ตกใจกันโดนัทในโลก
โตแล้วครับ
นอก ใน
ครบแล้วนะพี่ตี
ชน
เตรียมขัด
อันนี้ครบแล้วครบแล้ว
โอเค
สตัน พ่นไฟ หนึ่ง
โอเค
สอง
ตีหลบ
สาม
หลบแล้ว
สี่ ห้า
อ่า
โอ้ย
โอ้เวลา
เตรียมฟอสอย่าไปสนใจอย่างอื่น
ยัดเลย
รับบัฟนะ
แล้วก็ประจำที่
ประจำประจำที่
หนึ่งสอง ต่อยหน้า ต่อยหน้าฟาดหลังบล็อก โดนัทใน นอก ใน กลางเขนหลบเองนะ พุ่งหาแท้ง เตรียมขัด น็อกดาวน์ ฟาดหน้าหนึ่ง สอง ต่อยหน้า ต่อยหน้าฟาดหลังบล็อก ลูปพิเศษ โล่ โดนัทนอก
โอ้ยโอ้ยอย่างไร
ใน นอก กางเขน พุ่งหาแท้ง เตรียมขัด น็อกดาวน์ ฟาดหน้า หนึ่ง สอง ต่อยหน้า ต่อยหน้าฟาดหลังบล็อก โดนัท ใน นอก ใน กางเขน
โอ้ วันนี้นะแต่เยอะมาก
หลุดจากหลุมนรก
โอ้โหนี่ตีเกือบห้าล้านเลย
เฮ้ย
อะไร
ลืมรับ
เฮ้ยอะไร
ใช่ไหม
เฮ้ยแสดงว่า
พี่กล่องอะไรวะ
กล่องเหรอ
เสาสี่จ้า
เฮ้ย กล่องอะไรเนี่ยไม่เคยเห็น
เสาสี่ไงนี่ไงเสาสี่
สองพันหนึ่ง สองพันสี่หนึ่ง
เฮ้ยมึงเปิดกันสองพันเลยกูว่าจะเปิด
สอง สองพันสี่สาม
เล็กใจเย็นเล็ก
เปิดกันขนาดนี้
ไม่ได้ต้องรีบพิมพ์รีบพิมพ์
ยี่ห้าจี
ยี่ห้ายี่ห้า
ไม่ได้ไม่ได้เรา
ไม่ทันแล้ว
สุกสี่
ใส่ให้ครบจำนวนนะ
สองห้าหนึ่ง สองห้าศูนย์
เฮ้ย
ไอ้นี่
เดี๋ยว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 
พี่เอกสองหมื่นห้าดิ ป๋าป๋าหน่อย
เพิ่มศูนย์ข้างหลังอีกตัวฮะ อ่ะอ่ะอ่ะบิดไปก่อน
สองหก
สองหกหนึ่ง สองหกสอง
เราแป๊กดีกว่านาเรา
เออแพ็คหกนะแพ็ค
สองหกสาม
แพ็คขั้นหกไปเลยพี่
รอวันที่ต้องได้แจก
ของชุด
เออ
เฮ้ยกล่อง
ชุดด้วยอ่ะ นี่ไงเนี่ยรอบิดอันนี้แหละเมื่อกี้
สายแฟชั่น
มาใส่อะไรวะพี่
สาย
เอ้ามีคนได้หมื่น
แรงเนี่ย
เฮ้ยชุดนี้มันแลกได้
ไม่ใช่ชุดแรกชุดแรก
แลกได้
ทำไมเนี่ยอยากได้อะ
ไม่ได้ไม่ใช่เหรอต้องสิบรอบปะ
แลกได้แลกได้สิบรอบไงไม่เป็นไร
สิบรอบแต่ของอันไหนของอันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปาล์มหมื่นจริงปะเนี่ย
วัดซ้ายสิบรอบ
หนึ่ง
หมื่นจริง
มีก่อนใส่ก่อน
หนึ่งหมื่นสอง
หมื่นหมื่นเจ็ดหมื่น
หนึ่งหมื่นสาม
โอ้ย
ไม่มีใครผิดแล้ว
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
มีก่อนใส่ก่อน มีก่อนใส่ก่อน
มีก่อนใส่ก่อน
มีก่อนใส่ก่อน
ไอ้ใส่โชว์ดิพี่
อันนี้สุ่มนะ
สุดเท่
ผมอยากได้ชุดพันปีมากกว่า
กายเสีย
แล้วทำไมแม่งมีโซชิลสกายเซียนะ
โอ้โห บวกหนึ่งไม่ได้เหรอ
โหโคตรเท่อะ
พี่เอกมารู้พี่เอกไม่เอา
ไม่เอาผมไม่เอา
โอ้โหแม่ง
พี่ปาล์มเลย
พี่เอกไม่แบ่ง
ไม่สวย
ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่แล้วพี่เราได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ปาล์มให้ปาล์มหารนะ
สองพันสี่
ของป้าเท่าไหร่
ไปบอสสองพี่
เฮ้ยนี่ไง
ไม่เอาตังค์เหรอ
ฮะ
ไม่เอาตังค์เหรอไม่เอาตังค์ใช่ไหม
เอาดิ ไม่ไม่เอาไงคุณไปแล้วไม่เอาแล้วไงคุณไปแล้วไม่เอาแล้ว
เลยเหรอ
เอามีคนวิ่งกลับมาด้วย
สองพันหกกับสองพันสี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
สองหกสองสี่เป็นห้าพันหมื่นห้าหารสอง
เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้จะต้องใส่ชุดฮงมุนด้วยแล้วต้องใส่ปีกด้วย
คนละพันสองห้าสิบ
ไม่คนนั้น เวลา burn ดูไม่รู้ว่ามัน burn อยู่หรือไม่ burn
เร็วมาเลยจ้า
เดี๋ยวแล้วคนแรกฮ่าฮ่าขอบคุณค่ะไปแล้วนะคะฝันดีค่ะบ๊ายบาย
เดี๋ยวเดี๋ยววอสองวอสองเดี๋ยวมาเลยค่ะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ขอยินใส่น่ารักอยู่นะ อีกชุดหนึ่งมันตกแค่